กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดนะ Cyberpunk นะ เปิดจริงแล้วนะฮะสิ้นสุดการรอคอยเลยนะฮะตอนนี้ ได้เปิดจริงแล้วนะฮะ store นอกนะฮะทั้ง iOS ด้วยนะฮะแล้วก็มีโค้ดมาแจกด้วยนะฮะ ก็ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมท่านเลือกเติมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะฮะ Line แอด Facebook เว็บไซต์นะฮะตามด้านล่างนี้เลยเนาะ ใครสะดวกตรงไหนนะฮะแพ็คถูกๆมากมายนะฮะ ไปลุย ทดสอบมา บ่อยแบบเยอะนะครับ3 รอบติดแล้วอันนี้เปิดจริงเลยนะฮะ เป็นเกมที่ภาพสวย งานดีมากนะฮะ เฮ้ย เปิดจริงจะแหลกเลยเหรอวะ คือภาพสวยมากนะเกมนี้ผมก็จับตามองบ่อยมากเนี่ย ไม่มาสักทีเนี่ยมันจะแปลงร่างหุ่นยนต์ได้อัปเกรดนู่นนี่นั่นนะครับ ภาพนี่สวยมากนะฮะใช้เทคนิคในการเล่นเนาะ ต้องใช้เทคนิคในการเล่นพอสมควรนะฮะ ใครไม่เคยนะฮะมาลองเล่นดูนะฮะ ปรับไปเยอะนะ รูปแบบภาพ CG ต่างๆนานา บอกเลยว่าปรับดีขึ้นเยอะ กราฟิก cutscene เนี่ยภาพนี่สวยจัด เดี๋ยวจะปรับให้สุดให้ดูนะฮะ เป็นแนวไซไฟนะฮะ turn-based ยอดนิยม อันนี้ฉากแรกก่อนนะฉาก title แรกนะ นี่ก็เลือกเอานะชอบตัวไหน เขาจะแนะนำก่อนนะ ไอตัวเนี้ยผมอยากได้ที่เราแรงมาก เรียบร้อย แม่งเก่งทุกตัวนะ ผมเคยได้ดาบซามูไรยาวๆแล้ว หัวใช้ได้นะ ดูดิ โอ้โหมันโคตรเท่อะ อย่างเงี้ยเรียกกำลังเสริมถ้าไม่ตายไปเยี่ยงนะ เอาไม่ใช่นี่หว่าเรียกเพื่อนมา นะฮะ พอฝั่งศัตรูมาเรียกกำลังเสริมนี่ครับ ตัวเสริมเรามาแล้วเอาไม่ใช่ศัตรู มันจะมีตัวหนึ่งลงมาอย่างที่ อ้าว จำผิดตอนมั้งเนี่ย <laughs> ทำดีอ่ะปรับปรุงใหม่ทำดีกว่าเดิมเยอะเลยนะ จำผิดนะฮะ อันนี้ก็เลือกนะเราจะเลือกตัวอะไรเลือกผู้ชายนะ ก็ใส่ชื่อไป สตาร์ทไปนะผม ตอนนี้จะเข้าสู่ ของจริงแล้วนะฮะ นี่ทำแบบ เกมฟอร์มยักษ์เลยนะฮะ ย้ำนะเปิดจริงแล้วนะ เขาบอก Official เนาะ โอเค เดี๋ยวรอปรับภาพให้ดูนะอันนี้ยังไม่ปรับนะ มันปรับได้อีกนะ อันนี้จะเป็นการสอนเบื้องต้นนะครับผมง่ายๆ รีดีก็นานอยู่นะผมว่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีครับเล่นเลย หรือไม่ก็เล่นเลยทำแบบ 2-3 ID ก็ได้นะครับเผื่อเลือก เอาเฮ้ย ลืมกดแคทโอ้โห นี่อาจารย์สอนนะ อย่างเงี้ยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆนะครับ ช่องผมช่องเดียวก็ไม่ผิดหวังนะมีเกมใหม่ๆเรื่อยๆนะฮะ จะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็ฝากร้านเติมเกม Top Up นะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไปท่องเว็บไซต์หลักของเราดูได้เลยนะว่าจะ เติมเกมอะไรมีหมดนะฮะ Facebook เว็บไซต์หลักก็มีนะพิมพ์ตามที่ผมให้ดูไปที่โปรโมชั่นเนาะ <laughs> มันซ้อมมันอยู่นะฮะ โอเคไม่ต้องดูนะฮะ เล่นจริงค่อยดู นี่ครับ NPC สาวสวยนะฮะ ตามข่อยมานะฮะ โอ้ตามยังไงมันบิน <laughs> มันบินเราเดิน เนี่ยสุดยอดไหม เดี๋ยวรอให้ปรับภาพได้ก่อน <laughs> พี่ยังตั้งค่าไม่ได้เลย ภาพไม่ใช่อย่างนี้นะ สวยกว่านี้เยอะ รอมันแนะนำตัวละครให้เสร็จก่อน มันฟิวชั่นได้นะครับผมจะเปลี่ยนไปอีกร่างหนึ่ง เคยดูนะ นะ นี่เป็นแบบทันสมัยขึ้นนะเพราะว่าเราได้รับการฝึกแล้ว ออกไปสู่ โลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย ฝึกได้ทุกตัวนะครับได้ทุกตัวเลย แรกๆอดทนเอาหน่อย แต่ผมคนนึงไม่รีหรอก มันแจกอยู่แล้วหนึ่งตัวไม่รู้ตัวอะไรก็ ต้องเอาอ่ะ โอเค นะครับเริ่มจริงแล้วนะด่านแรก อาจารย์ก็มากำกับอยู่ด้านหลังนะฮะ กลัวลูกศิษย์ เสียท่านะฮะ ดับแรกกด skill นะฮะปื๊ดนี่ชี้ปั๊บ ชี้ปั๊บ แคท จะเลือกตัวละครก็ได้นะปึ๊บ นี่ไง นี่ฆ่าได้แล้วฆ่าได้อีกนะฮะ จบนะฮะเนี่ย สองตัวแรกแม่งก็โหดแล้วนะ เดี๋ยวแจกตัว5ดาวมาก็แจ่มนะ อัมหมวย เดี๋ยวอัพล่างไปเรื่อยๆครับจะเป็นโอ้โหหุ่นแบบ ไซบอร์กของแบบ ยุคไซไฟเงี้ยแนวไซไฟโอ้โห มานี่ของจริง นี่ฮะก็เลือกตีตรงนี้ไป อันนี้ก็เลือกฟันนี่แหละเนี่ยแล้วก็นี่ เลือกฟันบอสไปเลยครับ ถ้าบอสตายพวกนี้ก็ตาย หรือเปล่า นะ เดี๋ยวปรับภาพจะเห็นเลยว่าสวยมาก skill อลังการ นี่แหละตัวนี้มาช่วยได้ไหม โป้งเดียวหายเนี่ยตัวนี้ที่ผมอยากได้มันหายากนะฮะ ไปดูนะ นี่ skill นี้ อัปเกรดไปด้วย นี่ ทีเดียวหาย <laughs> โอ้โห ดูดิ ตำ เละตุ้มเปะ นี่ก็กวาด ฟึบ ฟึบ เรียบร้อย สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ ก็เปิดจริงแล้วน่าเล่นโคตรๆเลยเกมนี้นะฮะผมปรับกราฟิกให้ดูนะฮะ สอนนานจัด นี่แต่ละตัวแม่งโคตรสวยอะ่ะ มันจะเป็นหนึ่งแบบกึ่งๆหุ่นยนต์เนี่ยครับผม ปรับเปลี่ยนได้อะไรเงี้ย มาถึงให้ อะไรเนี่ย เปิดกระชาหนึ่งอันเหรอ โอ้ กระชามาไวเว้ย ปรับโฉมรูปใหม่แล้วมันก็ต้องแจกของดีหน่อยสินะฮะ ได้อะไรครับเอ่ยโอ้โห ม่วงปี๊ดเลย เฮ้ย ผมอยากได้ตัวนี้แม่งได้เฉย แสดงว่าได้ไม่เหมือนกันโอ้เดี๋ยวนี้มันแจกเปิดจริงแจกเลยครับผม เนี่ยจุดรีตรงนี้ครับผม โอ้โห สมใจอยาก รู้มันแจกเหมือนกันหมดวะ ผมไม่รู้นะเพราะว่ามันเปิดจริงมันแจกคนละแบบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยว่าพี่มันแจกคนละตัวอะไรเงี้ยหรือว่าแจกตัวเดียวกันอะไรเงี้ยว่าไป แจ่มเลย อันนี้ก็เข้า ฟิวชั่นนะฮะ ปึ้งเป็นคนใหม่เท่กว่าเดิมนะ แขนสวยปะ <laughs> เป็นขอบฟ้าอัพขอบเนาะ นี่สูงสุดใส่แว่นได้ด้วยแยก3สายอีกต่างหาก เอาละครับเดี๋ยวผมตั้งค่าก่อนนะฮะ ตรงไหนว่าตั้งค่า อ๋ออยู่นี่เองนะฮะ เมลแจกเลยไหมไม่น่าจะแจก เฮ้ย ตั้งค่าอยู่ตรงไหนวะ เมลไม่แจกครับสโตร์นอก นี่ไงตั้งค่าโอ้โหมองตั้งนานนะฮะ กราฟิก Ultimate อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ย อันนี้ดีที่สุดหรือเปล่า60โอ้โหเพียบเลย อันนี้ไม่ต้องนะฮะ ดูในกราฟิกเนี่ย เห็นไหม อย่างสวย นี่แจกตัวนี้ด้วยนะฮะ ถ้าจบด่านแจกโอ้โหอลังการเกินนะ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลย <laughs> อยากเล่นมากเกมเนี้ยรอมานานแล้วผม เนี่ยปรับทุกอย่างแล้ว ผมจำผิดตัวหรือเปล่าตัวนี้เป็นตัว แจกเก่าหรือเปล่าวะ กดคูณ2ได้นะฮะ เห็นไหม ฉากฝนตกเนี่ยเงาสะท้อนแม่งโคตรแจ่มนะฮะ เนี่ยปรับสุดสวยอย่างนี้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยปรับภาพให้สุดจะเล่นสนุกขึ้นเนาะ ไงเป็นเกมที่ดีมากนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม